ในชุมชนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะถนัดไม่เหมือนกัน เราจะมองเห็นเด็กทุกคนว่าคนนี้ถนัดอะไร เราก็จะผลักดันไปเรื่องนั้น บางคน เป็นช่างก็เก่งนะ ผมก็จะบอกแนะแนวให้เขาทำงี้นะทำสิ่งที่ตัวเองชอบทำที่ตัวเองรัก
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ในครัวเรือนเราดีขึ้น เราค่อยไปช่วยคนอื่น ก็ต้องช่วยกันดูแลกันไป คือว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรก็มาคุยกัน การศึกษาเนี่ยที่ผมพาเด็กๆไปเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมผมก็เหนื่อย แต่ผมคิดว่าถ้า เด็กๆทุกคนนะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เราพาไปอยากผลักดันให้เขาเรียนรู้ตรงนี้ เขาจะได้เก็บประสบการณ์กลับมาใช้กับชีวิตตัวเอง และก็ครอบครัวเพื่อวันหนึ่งเราไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าจะต้องให้เด็กรุ่นใหม่นี่ก็เหมือนเป็นรั้วของสังคม แทนที่เราจะมีรั้วแบบนี้ ถ้ามีเด็กหลายๆคนร่วมมือกันช่วยกันที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเจริญก้าวหน้า แล้วก็ตัวเองอยู่ได้ครอบครัวอยู่ได้เนี่ยก็เหมือนเป็นรั้วของสังคมที่ดี